Kampung-Sci Channel นะครับ วันนี้เรามาเริ่มข้อมูลของชันโรงนะครับ โดยปกติแล้วคำว่าชันโรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นผึ้งชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีเหล็กในนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ โดยในประเทศไทยนะครับ แต่ละภูมิภาคก็จะมีการเรียกชื่อชันโรงที่แตกต่างกันนะครับ โดยภาคใต้ของเราก็จะเรียกว่าองค์นะครับ หรือภาษามาลายูเรียกว่ากะลูโลนะครับโดยปกติแล้วนะครับในภาคใต้นะครับก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ ถ้าเรารวมๆของประเทศไทยนะครับ ก็ประมาณกว่า สี่สิบ กว่าสายพันธุ์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผึ้งชันโรงที่มีการเลี้ยงเพื่อที่ต้องการที่จะทำการผสมเกสรให้กับพืชเศรษฐกิจในประเทศไทย อย่างเช่นอะไรครับ ลิ้นจี่นะครับ มะพร้าวลำไยอะไรพวกนี้ครับ เงาะฟักทองหรือไม่ก็เป็นปาล์มน้ำมันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับว่าชันโรงนะครับ มันจะมีผึ้งที่มีลักษณะในรังนะครับ มีความแตกต่างกัน มันจะมีอะไรบ้างก็คือพวกนางพญานะครับ นางพญาถือว่าเป็น ตัวควบคุม แล้วก็ตัวที่จะมีการสั่งการทั้งหมดของระบบรังนะครับแล้วมันจะมีผึ้งชันโรงตัวผู้ ตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการที่จะผสมพันธุ์กับนางพญาอย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือชันโรงงานนะครับ ถือว่าเป็นประชากรที่มากที่สุดนะครับของรังนะครับ ทีนี้ในส่วนของผึ้งชันโรงนะครับ ก็จะมีวงจรชีวิต ที่แตกต่างกันนะครับ ตามสายพันธุ์ของแต่ละ แต่ละสายพันธุ์ของชันโรงนะครับโดยวงจรชีวิตของผึ้งชันโรงเนี่ยครับ เริ่มจากระยะไข่นะครับ ระยะหนอน แล้วก็ระยะเต็มวัยนะครับ ก็จะมีระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ โดยตามลำดับนะครับ ทีนี้แต่ละระยะก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดคุยในรายละเอียดในส่วนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับเราจะต้องมีข้อมูลในส่วนของการที่จะเลี้ยงนะครับ ว่าเริ่มต้นเราจะเลี้ยงนะครับ จะต้องไปดูว่าแหล่ง พื้นที่นั้นมีแหล่งอาหารของผึ้งชันโรงหรือเปล่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราจะไปเลี้ยงผึ้งชันโรงแล้ว เราจะใช้สายพันธุ์ตัวไหนในการที่จะเลี้ยงนะครับ เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน และก็มีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่มีรสชาติ ที่ให้น้ำหวานนะครับ รสเปรี้ยวก็อย่างเช่นอีตาม่านะครับ สายพันธุ์ที่จะให้น้ำหวานที่รสหวานก็มีหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกัน แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า แหล่งอาหารด้วยตรงนั้นนะครับ นะครับ ทีนี้ในการจัดวางในส่วนของรังนะครับ เราอาจจะมีการตั้งให้มี อะไรมาบังนิดนึงนะครับชันโรงไม่ชอบความร้อนนะครับถ้าร้อนๆหน่อยอาจจะทิ้งรังก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มีที่กำบังหรืออาจจะใช้พวกหลังคาอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปิดไปปิดรังนะครับ นะครับอันนั้นสำคัญมากนะครับและที่สำคัญที่แพ้ไม่ได้นั้นก็คือในส่วนของการป้องกันนะครับ ชันโรงนะครับมันมีระบบป้องกันภายในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งระบบป้องกันอย่างเช่น ยามที่เฝ้าหน้าประตูครับก็จะมี ประมาณ หลายๆตัวนะครับกรณีที่มีมดเข้าไปก็สามารถที่จะไป ต่อสู้กับทหารยามก่อนนะครับแต่บางครั้งทหารยามอาจจะมี การต่อสู้อาจจะแพ้สมมุตินะครับก็ทำให้ศัตรูเข้าไปไปเอาน้ำหวานได้นะครับอย่างเช่นพวกมดตัวนั้นนะครับ หรือในกรณีที่เป็นพวกแมลงนะครับอย่างอื่นนะครับเช่นกิ้งก่าตัวนี้ก็คือผมเคยเจอกับตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็จะไปกินผึ้งชันโรงได้ด้วยนะครับหรือว่าหนอนแมลงวันอันพวกนี้ก็ก็ต้องระวังนะครับปลวกก็ เช่นเดียวกันนะครับอันนี้อันตรายนะครับต้องให้การดูแลนะครับทีนี้พอเราดูแลเสร็จสรรพแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปก็คือว่าถ้าต้องการที่จะดูดน้ำผึ้งชันโรงนะครับต้องหมั่นที่จะไปตรวจสอบว่าน้ำผึ้งชันโรงที่เข้ามาที่ที่ขึ้นเขาเรียกว่าในถาดน้ำหวานเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับสามารถที่จะเก็บน้ำผึ้งได้หรือยังต้องมีการตรวจสอบนะครับ นะในการที่จะตรวจสอบตรงนั้นก็ต้องเปิดอย่างระมัดระวังนะครับแล้วพอถึงเวลาที่เรา จะต้องมีการเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งชันโรงนะครับเราจะต้องมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์อย่างเช่นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะดูดนะครับเวลาเราจะดูดตรงนี้บางคนก็จะใช้หลอดนะครับบางคนก็จะใช้เครื่องดูดตรงนี้ครับก็แล้วแต่ว่า ความสามารถของแต่ละผู้ประกอบการมีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นพอเราดูดเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ต้องควรระวังต่อไปนั้นก็คือความสะอาดความที่เป็น สุถูกสุขลักษณะนะครับบรรจุให้มันถูกต้องและที่สำคัญก็คือว่าน้ำผึ้งชันโรงถือว่าเป็นน้ำผึ้งที่มีความชื้นที่สูงกว่าถ้าเทียบกับน้ำผึ้งทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญนะครับน้ำผึ้งชันโรงเวลาเราเก็บมันจะก่อให้เกิดการกระบวนเกิดการหมักนะครับกระบวนการนี้ก็ทำให้เกิดฟองนะครับบางคนอาจเข้าใจว่าเอ๊ะมันเกิดเปรี้ยวนะครับพอเกิดเปรี้ยวมันเสียหรือเปล่าอันที่จริงก็ไม่ไม่ได้ทำให้เสียนะครับสามารถที่จะรับประทานหรือว่าบริโภคได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเทคนิคนะครับทำไมมีคนที่ ชอบเลี้ยงผึ้งชันโรงเพราะมันมีจุดเด่นหรือว่ามีลักษณะพิเศษเฉพาะของผึ้งชันโรงนะครับโดยปกติแล้วน้ำผึ้งชันโรงนะครับที่เก็บแล้วนะครับมีรสชาติที่แตกต่างกัน จากน้ำผึ้งโดยทั่วๆไปนะครับนั่นก็คือมีลักษณะที่เปรี้ยว เขาเรียกว่าค่าความเป็นกรดตรงนั้นนะครับ สูงนะครับค่า พี เอช ก็จะต่ำนะครับแสดงว่ามันมีความเป็นกรดที่สูงนะครับประมาณสามนะครับค่าประมาณสามตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเก็บรักษาได้นานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับทีนี้เทคนิคนะครับ ที่จะช่วยให้น้ำผึ้งเก็บรักษาได้นานขึ้นนั่นก็คือเราจะต้องลดปริมาณความชื้นที่อยู่ในน้ำผึ้งชันโรงออกไปนะครับโดยใช้วิธีการที่จะระเหยน้ำโดยอาศัยการใช้ แรงนะครับแรงอะไรครับแรงจากเครื่องดูดปั๊มแบบสุญญากาศก็ได้หรือจะจะระเหยน้ำโดยการใช้ตู้อบลมร้อนนะครับผ่านกระบวนการอบประมาณ หลายๆชั่วโมงนะครับอย่างเช่นสี่ชั่วโมงพักทีหนึ่งแล้วก็ที่อุณหภูมิห้าสิบองศาตรงนั้นนะครับสามารถที่จะลดปริมาณความชื้นได้ระดับหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นวิธีการที่จะช่วยในการที่จะทำให้ยืดอายุการเก็บรักษาของน้ำผึ้งชันโรงได้ด้วยนะครับและประเด็นที่สำคัญของผึ้งชันโรงนะครับที่คนนิยมชอบ ที่จะเลี้ยงมันก็คือหนึ่งมันมีพฤติกรรมในการที่จะทิ้งรังน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับผึ้งนะครับผึ้งปกติผึ้งโพรงอะไรพวกนี้ครับมันมีมันมีพฤติกรรมในการที่จะรักษารังของมันนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะทิ้งรังสักเท่าไหร่นะครับและอีกอย่างนะครับเวลาการเก็บอาหารว่าเกสรอาหารน้ำหวานอะไรก็แล้วแต่นะครับผึ้งชันโรงเนี่ยครับดอกไม่ค่อยจะเลือกนะครับก็คือเห็นดอก ที่ ที่ผึ้งอื่นอาจจะไม่เก็บแต่ผึ้งชันโรงเก็บนะครับ และที่สำคัญก็คือการเลี้ยงที่คนชอบมากก็คือว่าผึ้งชันโรงไม่ต่อยนะครับหรือว่ามันแค่กัดนะครับเจ็บนิดๆนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับการหาอาหารของผึ้งชันโรงนะครับก็เก็บ น้ำผึ้งชันโรงหรือว่าเกสรว่าแหล่งอาหารนะครับสามารถที่จะบินไปไกลได้ประมาณเออ เกือบเกือบสามร้อยเมตรนะครับสามารถที่จะเอาแหล่งอาหารเข้ามาสู่รังได้นะครับและที่สำคัญก็คือว่า ผึ้งชันโรงนะครับสามารถเก็บเกสรมากกว่าน้ำหวานนะครับในสัดส่วนที่สูงนะครับก็แสดงว่ามันทำให้เกสรนะครับก็อยู่ในรังได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงผึ้งชันโรงนะครับ ก็ไม่ต้องให้อาหารนะครับเพียงแต่ว่าดูแลความสะอาดใน บริเวณรังนะครับแล้วก็ดูแลในส่วนของศัตรูของผึ้งชันโรงก็เท่านั้นนะครับและ ที่สำคัญก็คือว่าชันโรงสามารถที่จะทนต่อสภาพนะครับ สภาพที่เราไปขังหรือว่าเก็บตัวผึ้งชันโรงภายในรังนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะ กินอาหารที่อยู่ภายในรังได้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าผึ้งชันโรงสามารถที่จะผสมเกสรให้กับ ผลไม้นะครับ ที่อยู่ในบริเวณนั้นได้ดีถ้าเทียบกับผึ้งตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ ต้องให้ความสำคัญเราจะต้องเข้าใจข้อมูลของชันโรงอย่างถ่องแท้นะครับสำหรับวันนี้การให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ